โอ้ หนูเข่า หนูเข่าไปไหน หนูจะเข่าไปไหน เข้าไปแล้วเหรอคะ
เข้า
จะเข้าไป
เข้าไป
จะเข้าไป อิ่มหรือยัง ไปล้างมือให้เรียบร้อยก่อน นู่น ไปล้างมือ ไปนั่น ไม่ไปล้างให้ยายบีล้างมือให้ก่อน นู่น ไปเลยค่ะ ไปล้างมือก่อนนะ ค่อยให้เข้าบ้านนะ ล้างมือล้างขาเลยยายบี อย่าเล่นเอง อย่าเล่นเอง ฉลาดแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจ ขอบคุณของขนม ขอบคุณทุกอย่างเลยที่มอบให้น้องเต้าแฝดเมื่อคืนนี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ได้ยินเสียงว่าเพชรพลอยว่าซั่น ก็เสียงฮ้องคนก็โอ้ย ก็ดีใจ ยายก็ได้ เพิ่นก็ฮักให้ซั่นดอก ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณป้าออนไลน์ คุณยายออนไลน์ก็เยอะนะคะ ไหนล้าง ไหนล้างหรือยังลูก ไหนล้างแล้วนะ โอเค โอเค มาตรวจแล้ว มายายตรวจดูก่อน ไหนเอามือมา เอามือมาให้ยายตรวจดูก่อน ผ่านไหม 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 ไหน มันพูดเองเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาแค่ เอา โอ้ย กล้วยเต็มเลย เขากินกล้วย ไม่เอา ล้างแล้ว ไปเลย เข้าบ้านเลย นู่น ขวดนม ไปเอาขวดนมด้วย นู่นอยู่กับทวดน่ะ ไป เดินไปเอาขวดนมที่กับทวดด้วยนะ อย่าแย่งกันนะ เอาคนละขวดนะ เอามีขวดเดียวเหรอแม่ เอาขวดหนึ่งไปไหน เอาไม่ได้เอาลงรถบอ ไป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  เข้าไปเอากับตาเร็วๆ เข้าไปเอากับตาแล้วยายเปิดประตูให้เด้อ คนไหนไวคนนั้นได้บอกเมื่อกี้นี่ 679 แหละ ไม่ออกสักที เออ หนึ่ง ไป เข้าไปได้แล้ว ยายหนู เพราะว่าเข้าไปในบ้านมันหนาว กินหมูจักบาทก่อนข่อย แต่ว่ามึงเจ้าฟังเสียงหยังแน่ ผู้หนึ่งฟังหยังบุ ผู้หนึ่งฟังเลขผู้หนึ่งฟังอัน นี่บีฟังเลข ไม่ใช่หนูฟังอันนั้น เขาไปเล่นวันพระมื้อเขาไปเล่นยายติ๋มเถอะ ฮะฮะฮะ ฮะฮะ เอาอะไรของยายมาน่ะ ไหน นี่ ขอโทษจ้าแล้วโยนทำไมล่ะลูก
อันนี้ยายซักแล้วแต่ยังไม่ได้รีด
เอาไปเก็บไว้ข้างในให้ยายเลยไป ไปเก็บข้างในให้ยายเลย
โอ้มันสิตกมันสิตก ไปเอาในบ้านไปเอาในบ้านไปเอาในบ้านตลาดไปเอาขวดนมในบ้านไปมีขวดเดียว จบ
เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไปเอา ที่ชาร์จแบตให้ยายก่อน ไปเอาที่ชาร์จแบตให้ยายก่อน ไป ไปเลย
เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้
เอาออกมาแล้วต้องเอาเข้าไปด้วย
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เออ
มา เอาเข้าไปไว้ด้วยนะ เก็บไว้ เก็บไว้กับที่นะ โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหม
ไปไปเดี๋ยวยายเอาให้ เดี๋ยวยายเอาให้
ไม่กับไม่ซื้อคักบ่มึงเจ้าจะว่าข่อยได้มัดหลอกออกบ่เนี่ย นี่ตารางไหมนาสิดึงออกให้ข่อยไหมข้างนอกไหม ไม่เอาแส่ นี่ นี่ ต้องจังสี่พร้อมเด้เพราะว่ามันเริ่มมึนแล้วมันเริ่มรู้เรื่องละ มันเริ่มรู้ทุกอย่างละ ถ้าย้ายบ่เอาแบบนี้สิบ่อยู่เลย ถ้าบ่ผิดก็บ่ตีนะคะ ถ้าผิดก็จะตีนะคะบ่แม่นว่าสิตีมั่วๆนะคะ ทำท่าเป็นท่านละพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ